เอาเลยครับ ผมยกให้ฮะ รอบชิง B-Max ครับ นำอยู่เป็นโฟร์แดชนะฮะ ลุงไก่ขึ้นมานำนะครับ ลุงไก่ว่าไง ลุงไก่บอกเต็มกราฟเต็มกราฟ ของแท้หรือเปล่า ลุงไก่หายครับ รอบสุดท้ายครับเหลือโฟร์แดชสองคันนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรฮะ ยังไงโฟร์แดชก็หนึ่งสองอยู่แล้วครับ ลุงไก่ที่สามไปเลยครับ ผมใช้คำนี้นะฮะ สั้นๆ ไม่ได้เรื่อง <laughs> ที่สามเอเชียก็คือที่สามเอเชีย เหมือนเดิม ท่าเดิมเป๊ะ โฟร์แดชที่หนึ่งนะฮะโฟร์แดชที่สองนะฮะลุงไก่ที่สามนะฮะ อันนี้คือคาใจ